สวัสดีครับ ต่อไปเป็นวิธีการออกแบบตัวประคองเกียร์หน้าและหลังนะครับ อันดับแรกนะครับ ให้เราเลือก plane นะครับ คือ front plane นะครับ สร้างลายขึ้นมาครับ ลายหลักเส้นนี้นะครับ ให้มีขนาด 20 มิลลิเมตรครับ แล้วเราก็ทำการสร้างลายเส้นต่อไปนะครับ คือเส้นด้านล่าง กำหนดขนาดนะครับ ให้ด้านล่างนี้นะครับ 10 มิลลิเมตรครับ แล้วก็สร้างขึ้นไปนะครับ ก็กำหนดขนาดนะครับ ให้เส้นนี้ครับ 10 มิลลิเมตร และเส้นนี้นะครับ 3.5 มิลลิเมตรครับ เราก็จะมาสร้างส่วนโค้งในส่วนนี้นะครับ โดยคำสั่ง tangent arc นะครับ ก็สร้างนะครับ แล้วก็สร้าง tangent arc นี่นะครับ กำหนดนะครับ ให้รัศมีนะครับ 7.5 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ อันดับต่อไปเราจะมาสร้าง center line นะครับ นี่ครับ center line สร้าง นี่ครับ ด้านล่างนี้นะครับ แล้วเราก็มากำหนดให้ระยะขอบล่างนี้นะครับ กับขอบนี้ ห่างกันนะครับ 5 มิลลิเมตร แล้วเราก็ใช้คำสั่ง revolve ก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้นะครับ จากคำสั่ง revolve ก็ติ๊กถูกครับ หลังจากนั้นเราก็จะมาทำการเจาะบนผิวชิ้นงานนะครับ ด้วยการสเก็ตนะครับ กด Space Bar นะครับ เลือก Normal to แล้วก็คลิกที่พื้นผิวนี้นะครับ หลังจากนั้นก็สร้างวงกลมครับ สร้างวงกลมที่จุดนี้นะครับ ให้วงกลมนี้ครับ มีรัศมี 7.5 มิลลิเมตรครับ นี่ครับ 7.5 มิลลิเมตรครับ แล้วก็ทำการสร้างรูปสี่เหลี่ยม จากจุดนี้นะครับ จุดสีเหลือง ซ้ายและขวานะครับ พอไปชี้แล้วจะเป็นสีส้ม หลังจากนั้นเราก็มาทำการตัดเส้นที่เราไม่ได้ใช้นะครับ โดยคำสั่ง Trim Entity นะครับ แล้วเราก็มา กำหนดนะครับ จุด อ๋อไม่เป็นไรครับ แล้วก็มาทำการ extrude cut ด้วยความหนา 5 มิลลิเมตรครับ ก็ติ๊กถูก ก็จะได้ชิ้นงานในลักษณะนี้ครับ อันดับต่อไปเราก็จะมาทำการเจาะรูนะครับ normal to แล้วเราก็ทำการสเก็ตวงกลมลงไปนะครับ ด้วยการวาดวงกลมนะครับ จะมีสัญลักษณ์ดินสอให้เราไปชี้ที่ส่วนโค้งที่เราได้ตัดออกไปนะครับ ก็จะเกิดเป็นจุดดำๆตรงนี้ครับ ขึ้นมานั่นคือจุดกึ่งกลางนะครับ ก็เราก็ทำการสร้างวงกลม ให้วงกลมวงนี้นะครับ มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 6 มิลลิเมตร หรือรัศมี 3 มิลลิเมตรครับ ก็ติ๊กถูกครับ แล้วเราก็ทำการ extrude cut แบบ to all ครับ ก็ติ๊กถูก เมื่อเราเจาะรูนะครับ ของส่วนด้านนี้เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้คำสั่งนะครับ นี่ครับ circular pattern นะครับ ก็เลือกเส้นนี้นะครับ ก็เลือกนี่นะครับ เลือกส่วนที่เราตัดไปแล้วส่วนที่เราเจาะรูนะครับ ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ก็คือส่วนที่เราตัดไป นี่ก็ส่วนที่เราเจาะรูนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ ก็จะทำการตัดชิ้นงานออกไป ต่อไปเป็นคำสั่งเป็นการซ้อร่องนะซ้อร่องริมนะครับ ด้วยคำสั่ง cut extrude นะครับ เราก็จะมาทำการวาด normal to ครับ แล้วก็สร้างสี่เหลี่ยมแบบ center rectangle ขึ้นมานะครับ ในขอบนี้นะครับ เราก็กำหนดขนาดนะครับ ให้แต่ละด้านนะครับ มีขนาด 5 มิลลิเมตรครับ แล้วเราก็ทำการใช้คำสั่ง extrude cut นะครับ แบบ to all นะครับ ก็จะตัดถึงข้างหลังนะครับ แล้วก็ติ๊กถูกครับ เมื่อเราทำการซ้อนร่องริมเสร็จแล้วนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง shell นะครับ โดยให้มีความหนานะครับ 1 มิลลิเมตร เราก็ติ๊ก show picture นะครับ show preview นะครับ ก็จะโชว์ผิวนะครับ ให้เราเลือก ในการ shell นะครับ ให้เรานะครับทำการเลือกด้านหลังของชิ้นงานนะครับ ก็คือด้านนี้ครับ แล้วเราก็ติ๊กถูกครับ ชิ้นงานจะออกมาในลักษณะนี้ครับ อันดับต่อไปนะครับ เราจะมาทำการ fillet นะครับ โดยเราจะ fillet กับร่องที่เราเจาะมาทั้งหมดนะครับ ให้มีรัศมี 0.25 มิลลิเมตรเราก็เลือกรูที่เราเจาะมาทั้งหมดนะครับ ทำการเลือกรูที่เราเจาะมาเลือกรูที่เราสร้างมาทั้งหมดนะครับ เราก็ทำการเลือกรูแต่ละรูทุกรูนะครับ นี่ครับ เมื่อเราเลือกรูที่เราต้องการจะ fillet เสร็จแล้วนะครับ เราก็ติ๊กถูกครับ เราก็จะได้ชิ้นงานนะครับ ตัวประคองเกียร์นะครับ เสร็จแล้วครับ ตัวประคองเกียร์